กล่องสุ่มนะฮะ กล่องสุ่ม
ค่าย
ค่าย
Popmart
Popmart
แต่ว่าโคกับ
แต่ว่าเป็น DC เป็น Justice League
Just
Childhood
League
ก็จะเป็น
มีอะไรบ้าง
มีแบทแมน ซูเปอร์แมน ชาแซม โจ๊กเกอร์ กรีนแลนเทิร์น ไซบอร์ก วันเดอร์วูแมน บูวิเทอร์ กรีนแอโร่ อควาแมน แบล็คคานารี ซูเปอร์เกิร์ล ซีเคร็ตน่าจะเป็นเดอะแฟลช
อยากได้ตัวไหนจ๊ะ
อยากได้ตัวไหน จริงๆ ก็ได้ทุกตัวนะ แต่ถ้าได้ ตัวผู้หญิงคงดี มันจะดูน่ารักกว่า
จ้ะแกะได้เลยจ้ะ
ก็ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ ก็เพิ่งได้แกะเนาะ นี่มันติดตรงกลางเลย
ที่เดียว
จุ๊บเดี๋ยว
มันกระแทกน้องฉัน ขนาดนั้นเลย มีดบางอะ อุ๊ย
ความเป็นมันดูมีน้ำหนักมากเลย
เหรอ
อ๋อ แบทแมน
ทำไม ไม่รู้ได้ไง
ต้องมีหู
แหลมแหลมเหรอ
แหลมแหลม แบทแมน
ไอเป็นหอกของอควาแมนหรือเปล่า
มันหูสองอันเนี่ย มันคือแบทแมน
แบทแมนที่ใส่ฮูดเหรอ
แบทแมนจริงด้วย มันดูมีความเป็น figure น่ารักดี ไม่ซ้ำ
เพราะว่ามีอันเดียว
เพราะมีอันเดียว Justice League มีฐานด้วย เป็นฐาน
อ๋อ
แบทแมน
ชะดง
โอ้ย
เป็นรูปแบทแมนเหรอ
แบทแมน ต่อได้ ไม่ออก ถุงนี้ก็เท่าไหร่วะ320 บาท
น่าจะใช่
320 บาท กล่องพังแล้ว
จบยัง
จบแล้วมีอันเดียว
มีอีกไหม
จุ่มเป็นเพื่อน
เพื่อนใคร
เพื่อนเมีย
อือฮึ
เดี๋ยวเมียเหงาเหงา